ถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับคือวันนี้เนี่ยสิ่งที่คนไทยแหมรู้สึกว่า
โอ้ น็อตนี่ไหมของปืนใหญ่ไหม
เป็นภาพที่รอคอยใช้คำนี้ไหมคะ
นะ ทหารของเรานะฮะไปยึดปราสาทตาควาย
ยืนยันว่า
ที่เป็นที่เป็นตัวปราสาทนะ
ยืนยันว่ายึดได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
จากคลิปนี้นะครับแล้วก็ธงชาติไทยนะฮะที่นำไปปักอยู่ที่ตัวปราสาทตาควายตรงนี้นะครับ เราไปดูวินาทีตรงนี้กันหน่อยนะฮะท่านผู้ชมครับ คือท่ามกลางเสียงปะทะเนี่ยยังมีอย่างต่อเนื่องนะฮะในขณะที่เราทำภารกิจตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
คืออย่างบอม มันไปปักตรงไหนวะ โอ้น็อตนี่ไหมของปืนใหญ่ไหม
มีเป็นนาทีที่ทหารนะฮะนำธงชาติไทยขึ้นไปปักบนปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็อย่างที่ทราบตั้งแต่การปะทะรอบก่อนกรกฎาคม ทหารกัมพูชามายึดตัวปราสาทเนี่ยทำเป็นบังเกอร์เลยนะครับ ฝังทุ่นระเบิดเอาไว้รอบปราสาทไปหมดแต่วันนี้เรายึดคืนได้แล้วนะครับ ยึดคืนจากทหารกัมพูชาได้สำเร็จตอนเช้าวันนี้นะฮะ เก้าโมงยี่สิบแปด จุดตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ายากมากนะฮะในการปฏิบัติภารกิจนะครับเพราะทหารกัมพูชาเนี่ยอยู่ในจุดได้เปรียบนะฮะเนื่องจากอยู่ในจุดสูงคม อยู่ในตัวปราสาทแล้วก็เนินข้างบนด้วยนะครับกัมพูชาเข้ามาอยู่ในตัวปราสาทเอาปราสาทมาทำเป็นบังเกอร์ แล้วก็ฝังทุ่นระเบิดเอาไว้แต่สุดท้าย ทหารไทยวันนี้เราทำได้สำเร็จนะครับนาทีประวัติศาสตร์นะฮะที่คนไทยทั้งชาติรอคอยจะได้เห็นครับวันนี้ก็มาถึงนะฮะ
น็อตนี่ไหมของปืนใหญ่ไหม
มีอีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นวินาทีแห่งความดีใจของทหารนะฮะ ทหารกล้าของเรานะครับที่ต่อสู้มาอย่างเหน็ดเหนื่อย พอเห็นธงชาติไทยถูกปักเหนือปราสาทตาควาย ส่งเสียง ไทโยดีใจกันนะฮะ ท่ามกลางเสียงปืนเสียงระเบิดที่ยังดังกึกก้องอยู่ทั่วพื้นที่
โอ้น็อตนี่
ขึ้นธงนะครับที่ปราสาทตาควายครับ
ภารกิจนี้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับท่านก็แถลงสรุปสถานการณ์ภาพรวมนะฮะ ยืนยันว่าเช้าวันนี้กัมพูชาเปิดฉากระดมยิงเข้ามาในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีสุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ หกโมงสี่สิบสาม ทำให้ไทยจำเป็นต้องตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง แล้วก็ประชาชนคนไทย ส่วนกรณีปราสาทตาควายกองทัพไทยยืนยันว่าไทยสามารถยึดตัวปราสาทตาควายได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พื้นที่โดยรอบยังคงมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง กระแสข่าวที่ว่ากัมพูชา อ้างว่าทหารตัวเองเนี่ยคือฝั่งเขมรเนี่ยยังคุมปราสาทตาควายได้อยู่ ข่าวที่ออกจากไทยเป็น fake news เรื่องนี้ เราขอยืนยันว่าทหารเราเนี่ยยึดปราสาทตาควายได้แล้วจริงๆ กัมพูชานั่นแหละ ออก fake news ซ้อน fake news
อืม
รวมถึงกระแสข่าวที่ว่าทหารไทยบาดเจ็บกว่า หนึ่งพัน นายเรื่องนี้ก็ไม่จริงเช่นกัน
โอ้ น็อตนี่ไหมของปืนใหญ่
ขออนุญาตยืนยันตรงนี้นะครับว่าปัจจุบันนี้ทางกองกำลังของไทยนะครับสามารถยึดตัวปราสาทตาควายได้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับบริเวณพื้นที่รอบข้างของปราสาทตาควายนั้น
ของปืนใหญ่ไหม
ก็ยังมีการปะทะกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทางฝ่ายไทยเราเองก็มีความพยายามในเรื่องของการยึดครองพื้นที่ในรอบบริเวณนั้นด้วยเช่นเดียวกันครับแต่ตัวปราสาทนี้ยืนยันนะครับว่าสามารถยึดได้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาสู่ในเรื่องของ Fake News นะครับแน่นอนกัมพูชาต้องออกมาปฏิเสธได้ว่าทางฝ่ายไทยไม่สามารถยึดปราสาทตาควายได้อันนี้ขอสแตมป์หนักๆเต็มๆเลยนะครับว่าเป็น Fake News เพราะว่าเรามีภาพเป็นหลักฐานชัดเจนว่ามีธงไทยเราโบกสะบัดอยู่ที่บริเวณปราสาทตาควายอีกอันนึงครับ Fake News ชัดเจน ขอมีการกล่าวอ้างว่าทางกัมพูชานั้นสามารถทำให้กำลังพลไทยนั้นบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับปรากฏว่าเป็นการสร้างภาพด้วยใช้ เอ ไอ นะครับขอความกรุณาทางพี่น้องประชาชนช่วยสอดส่องดูแลแล้วก็ช่วยเตือนเพื่อนๆข้างๆเคียงอย่าแชร์รูปลักษณะอย่างนี้ออกไปนะครับ
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับคุณกันจอมพลัง ได้โพสต์ภาพแท่นปูนทำบังเกอร์ ที่ถูกกัมพูชาเนี่ยโจมตี อันนี้ฮะแล้วก็บอกว่าอ่าแล้วก็บอกนะฮะบอกจุดเก็บวัตถุดิบทำบังเกอร์ ของมูลนิธิกันจอมพลังที่เตรียมไว้สร้างบังเกอร์ให้กับแนวหน้า เกิดความเสียหาย นี่ฮะอ่ากัมพูชาก็ยิงเข้าใส่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ
ทีนี้ค่ะก็หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอวันนี้แหละวันที่เราสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าปราสาทตาควายเป็นของเราแล้วแต่หลายคนก็
โอ้
ตั้งคำถามเหมือนกันนะคะว่า
น็อตนี่ไหมของปืนใหญ่ไหม
สมรภูมิรบตรงนี้เนี่ยมันมีความยากง่ายมันมีความอันตรายหรือว่าซับซ้อนยังไงเราถึงต้องใช้เวลานานถึงแปดวัน
อืม
หนึ่งสัปดาห์กับอีกหนึ่งวัน
ครับ
วันนี้พาคุณผู้ชมไล่ไปดูคลิปเก่ากันหน่อยแล้วกันนะคะถึงสมรภูมิรบตรงปราสาทตาควายเนี่ยคือถ้าเราย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ทหารกัมพูชาเคยอัดเอาไว้ที่เนินสามห้าศูนย์แล้วก็ปราสาทตาควายก่อนการสู้รบคุณผู้ชมลองดูค่ะ การก่อสร้างบังเกอร์ของกัมพูชาเนี่ยคือเขาตั้งใจเนาะ
ครับ
คือมันมีการคาดการวางแผนแล้วก็ตั้งใจในการที่จะทำให้ปราสาทตาควายเนี่ยกลายเป็นฐานรบของเขาเลยด้วยซ้ำเพราะการสร้างบังเกอร์ของกัมพูชาตรงพื้นที่ทั้งเนินสามห้าศูนย์และปราสาทตาควายเนี่ย คือตั้งใจสร้างแบบแข็งแรงเลยเพราะมันไม่ใช่การแบบเทปูนแบบรีบๆก่อๆสร้างๆขึ้นมาแต่อันเนี้ยค่อยๆสร้าง
อืม
อย่างใจเย็นทีละขั้นทีละตอนโดยเฉพาะเสาเสริมความมั่นคงของบังเกอร์ค่ะ คือเขาใช้เวลาละเมียดมากนะคะในการหล่อปูนขึ้นมาแล้วถ้าสังเกตดีๆหลังการโจมตีอย่างหนักของไทยอ่ะ ตัวโครงสร้างบังเกอร์ที่เสียหายเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงเหล็กเส้นที่ถูกเสริมเข้าไปเพื่อทำให้บังเกอร์เนี้ยแข็งแรงที่สุดเท่าที่จะแข็งแรงได้เลยนะคุณผู้ชมลองดูภาพเทียบทางขวามือได้เลยซ้ายมือนี่เป็นตอนที่เขาแบบ พยายามสร้างอย่างละเมียดที่สุดประณีตที่สุดเพื่อให้แข็งแรงที่สุดนะคะ
อืม
แล้วถ้าไปดูการอธิบายข้อมูลเชิงกายภาพเนี่ยปราสาทตาควายมันเป็นพื้นที่ร่องคอขวดที่แคบแล้วก็ชันเพราะฉะนั้นการบุกโจมตีเนี่ยไม่สามารถโจมตีแบบเป็นหน้ากระดานได้
ครับ
ต้องเรียงแถวกันเข้าไป กระจายกำลังโอบล้อมก็ไม่ได้แถมยังเป็นมุมสูงอีกเพราะฉะนั้นกัมพูชาที่ยึดพื้นที่นี้อยู่ในตอนแรกอะค่ะ
อืม
ได้เปรียบมากในการยิงจรวดระยะไกลแล้วก็ใช้รถถังยิงลงมาแถมยังมีสนามทุ่นระเบิดวางดักอยู่อีกต่างหากอย่างที่บอกเขาตั้งใจมาแล้ว
อืม
ว่าจะให้ปราสาทตาควายที่มันเป็นโบราณสถานเนี่ยนะ
ครับ
เป็นสมรภูมิรบเป็นฐานรบของเขาเลย ส่วนเนินสามห้าศูนย์ก็เป็นจุดสูงข่มที่กัมพูชาวางป้อมปืนใหญ่แล้วก็ระบบแอนตี้โดรนสมมติถ้าเราจะเข้าโจมตีเนี่ยเราก็ต้องใช้รถถังเข้ามายิงเปิดทางแล้วก็เหยียบทุ่นระเบิดออกก่อนก่อนที่จะใช้ทหารราบเข้าตีเพราะทางขึ้นปราสาทตาควายเป็นพื้นที่แคบอย่างที่เราอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ พี่ก้างพัชรวรินทร์ทีมข่าวเราเนี่ยไปคุยกับพี่เล็กวัฒนานานุ่วมผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารนะคะพี่เล็กบอกว่า จริงๆเนี่ยปราสาทตาควายเรายึดมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมแต่ด้วยเหตุผลที่การสู้รบมันยังไม่จบ ถ้าเราบอกว่ายึดได้ปุ๊บกัมพูชาจะริ่งยิ่งระดมยิงมาทันทีเพราะเขาอยู่มาก่อนเขารู้พิกัดดีว่าอยู่ตรงไหนยังไงกองทัพเลยมีแผนคือยึดไว้ก่อน เข้าไปปักธงไว้แสดงอาณาเขตแล้วถอนกำลังออก
อืม
เพราะถ้าวางกำลังตรงปราสาทหรือรอบๆเนี่ยกัมพูชาจะยิ่งระดมยิงมาทันทีมันจะทำให้เราสูญเสียกำลังพลโดยใช้เหตุ
ครับ
แต่ ปราสาทตาควายเนี่ยเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จริงแต่ยังพูดได้ไม่เต็มปากว่าเรายึดปราสาทตาควายทั้งหมดได้เพราะว่าเนินสามห้าศูนย์ยังยึดไม่ได้ กัมพูชาเนี่ยสามารถยิงกดเราลงมาจากตรงเนินสามห้าศูนย์ได้ทุกเมื่อ เราเลยอาจจะต้องมีการวางกำลังอีกแบบหนึ่งเพราะ ปราสาทตาควายตอนนี้เป็นของเราแล้วล่ะ
อืม
แต่สมรภูมิต่อไปคือเนินสามห้าศูนย์อันนี้ยากกว่ามากๆเลยค่ะ
นี้เนี่ยก็ต้องไปเล็งไปสู้กันที่เนินสามห้าศูนย์และพื้นที่โดยรอบซึ่งเนินสามห้าศูนย์ก็ต้องยอมรับว่าเราเนี่ยเสียเปรียบเพราะเราตีจากด้านล่างซึ่งเตี้ยกว่าแล้วสามห้าศูนย์เนี่ยมันมีอุโมงค์แล้วก็มีภูมิประเทศซึ่งสามารถป้องกันภัยเขาจากการโจมตีทางอากาศโดยเฉพาะ F สิบหก ได้เพราะเขมรเนี่ยพอเขารู้ว่า F สิบหก มาเนี่ยเขาก็เข้าไปในอุโมงค์อ่าแล้วก็เข้าไปในช่องผาหิน เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยเราถึงยึด เนินสามห้าศูนย์ไม่ได้สักทีคือ F สิบหก เราเนี่ยสามารถโจมตีได้ก็จริงแต่ว่าโจมตีในแนวหลังเช่นพวกกำลังเสริมกองบัญชาการอะไรประมาณนี้แต่ไอ้ตรงตัวเนินสามห้าศูนย์หรือแม้แต่ที่ผ่านมาปราสาทตาควายอ่ะมันก็โจมตีลำบากกรณีของปราสาทตาควายจริงๆอ่ะเรายึดได้มาระยะหนึ่งแล้วเอาไปว่าตั้งแต่วานนี้ด้วยซ้ำแต่ว่า ก็คือด้วยเหตุผลก็คือว่าการสู้รบมันยังไม่จบเพราะถ้าเราบอกว่าเรายึดได้ปุ๊บเขมรก็จะระดมยิงมาเลยก็เดี๋ยวคอยดูพี่ว่าเขาก็จะระดมยิงมาแน่นอนเพราะว่าในเมื่อแล้วอย่าลืมว่า ข้อเขาเรียกว่าจุดอ่อนก็คือว่าจุดไหนที่เขมรเนี่ยเขาเคยวางกำลังอยู่แล้วเมื่อไหร่ที่เรายึดได้เขาจะรู้พิกัดอ่าเขาก็จะยิงมาเป๊ะๆเป๊ะๆเลยแต่เราอาจจะคงไม่สามารถไปวางกำลังได้แบบถาวรเพราะเราจะเป็นเป้าแต่เชื่อได้ว่าเขมรถ้าเขาจะเข้ามายึดคืนเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วเพราะเราก็มีการวางกำลัง ในพื้นที่ตัวปราสาทหมายถึงว่ารอบนอกตัวปราสาทไว้แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็บางทีอย่างที่บอกว่า มันก็เป็นยุทธวิธีในในการรบแหละและซึ่งซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องหน้างานที่บางที ประชาชนที่รอฟังข่าวอยู่อาจจะรู้สึกว่าแบบทำไมยังไม่ได้ทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างโน้นอย่างนี้แต่ว่าหน้างานจริงๆมันมีมันมีเรื่องราวอีกหลายอย่างเนาะมันมีกลยุทธ์มันมีอะไรอีกหลายอย่างที่ เราไม่รู้แล้วก็ไม่อาจรู้เพราะว่า มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรยุทธวิธีที่เรารู้ถ้าฝั่งตรงข้ามรู้เราก็อาจจะเสียเปรียบได้เหมือนกันก็ต้องเชื่อกองทัพของเรา
คือตอนที่ปะทะกันในรอบกรกฎาคมอ่ะอ่าแล้วก็หยุดยิงยี่สิบแปดกรกฎาคมเนี่ย
ค่ะ อืม
ในพื้นที่ตรงปราสาทตาควายเนี่ยอ่าเราอยู่ นอกตัวปราสาท
ค่ะใช่
ห่างห่างไม่กี่เมตร
ไม่กี่เมตรเลย
อ่าเขมรเนี่ยทหารเนี่ยไปอยู่ในตัวปราสาทตาควายแล้วก็อยู่ด้านบนก็คือเนินสามห้าศูนย์
ค่ะ เนินสามห้าศูนย์
ซึ่งฝั่งกัมพูชาเนี่ยต้องขึ้นมาจากทาง หน้าผา
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็มีการสร้างบันไดสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ย
នេះហើយ បងប្អូន ប្រាសាទ
เหตุปะทะในรอบนี้ธันวาคมเนี่ย
តាក្របី ដែលគេ ល្បីថា
ตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ย
ខាងគេកាន់កាប់
เราจะได้ยินข่าวว่าเราสามารถ
មិន មែនទេ គឺខ្មែរយើង
ทิ้งระเบิดลงไปทำลายไอ้พวกบันไดไอ้พวกทางขึ้นเพื่อจะตัดเส้นทางลำเลียงยุทโธปกรณ์ขึ้นมาที่เนินสามห้าศูนย์
ถล่มบันได ทางขึ้น ค่ะ
ตอนนี้เราได้ตัวปราสาทแล้วเนี่ยตัวที่เขาเข้าไปอยู่อย่างเงี้ย
อืมเรา
เราได้ตัวปราสาทแล้ว
เราปักธงชาติไทยเรียบร้อยแล้ว
อ่าเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ในตัวปราสาท
ค่ะ
แต่ถ้าจะยึดพื้นที่ให้เบ็ดเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วปลอดภัยแน่ๆเนี่ย ต้องไปเอาข้างบนคือเนินสามห้าศูนย์ด้วย
อืม
อ่าเพราะไม่อย่างนั้นจะถูกส่องลงมาตลอด
ใช่คือต่อให้เราอยู่ในปราสาทตาควายเนี่ยข้างบนสามห้าศูนย์ก็เล็งเราได้ตลอดเลยเพราะว่ามันก็เป็นพื้นที่จุดสูงข่มเป็นพื้นที่ได้เปรียบในการรบ
ซึ่งตอนนี้ต้องรอฟังข่าวเรื่องเนินสามห้าศูนย์ต่อไป
ก็อย่างที่พี่เล็กบอกว่าสมรภูมิต่อไปเนี่ยมันจะยากและซับซ้อนกว่าปราสาทตาควายก็คือเนินสามห้าศูนย์เนี่ยแหละค่ะ
อืม รอฟังข่าวกันนะฮะ
อืม